กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่ผมเกมใหม่นะเปิดเซิร์ฟไต้หวันนะ Slash Brave นะเปิดให้บริการบน store ไทยไต้หวันนะฮะ iOS และ Android เนาะมี APK เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งไต้หวันและเอ้ย iOS ไต้หวันนะก็ APK ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นเกมแนว Side Scrape นะ scroll 2D เนาะแนวตั้งมีเลือก3คลาสนะฮะไม่ล็อกเพศนะ แล้วก็ได้แก่นักธนูเวทนั่นแหละส่วนภารกิจมอบหมายนะฮะระบบต่างๆก็ เป็นแนวระบบของ เกม MMORPG นั่นแหละเนาะเป็น 2D น่าเล่นนะมาถึงก็ตามนี้เลยครับผมสร้างตัวละครนะฮะ จะเอาทรงผมอะไรนะฮะผมมีหมดนะฮะ นี่ฮะแนวเกาหลีญี่ปุ่นนะผม รูปหน้านะตัวละครเพศนะฮะเลือกได้หมดนะ เสร็จปุ๊บจะเล่นสายอะไรนะฮะนี่ อ้าวเฮ้ย มันกดไม่ได้อ๋อ จะเอาสายอาชีพอะไรนะธนูเวทนะฮะเอาอันนี้แล้วกันนะผม ไป ก็เห็นว่ามันน่ารักดีนะผม ดูดิผม ไม่รู้อะไรนะฮะก็เป็น 2D เล่นมือเดียวอ่ะพวกเกมเหมือนคล้ายๆญี่ปุ่นนะผมเนาะ เนี่ย ได้ของก็อัพไปนะฮะชุดยังไม่มีใส่เลยนะ แบ๊วแบ๊วอ่ะแบ๊วแบ๊วนะครับผมสไตล์แบ๊วแบ๊วนะฮะสีสัน อันนี้ก็รับเงินไปนะฮะ ช่วงนี้ยังไม่มีเกมอะไรก็จัดเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนะผม นี่ฮะสำหรับคนที่อยากลองนะฮะแบ๊วแบ๊วเหมือนแบบเกมสมัยก่อนนะ เหมือนเกมเครื่องซูเปอร์ฟามิคอมอะไรเงี้ยเนาะ ภาพแนวๆนี้นะฮะ เหมือนย้อนยุค แต่ภาพมันสีสันสดใสนะเนี่ยมันตีเองนะ กดใช้ของตามที่เราต้องการนะฮะ นี่ ให้ทำ quest ก็วิ่งตาม quest ไปนะมันจะเล่นง่ายตรงที่ว่าเป็นแนวตั้งสำหรับคนที่ชอบเล่นมือถือไง ก็มาลองทดสอบได้นะใคร อยากเห็นแนวแบบนี้อยากเล่นแนวแบบนี้ก็จัดมาได้นี่สกง skill นะฮะ มันก็แนะนำให้เราอัพเนาะเราก็อัพตามมันไปนะฮะผม CP เพิ่มนี่กด quest ตรงนี้ครับเดินไป ไปอัตโนมัติเลยนะฮะ เห็นแวบๆไหมมีซองจดหมายนี่ ให้ไปจัดการตัวไหนครับผม คือผมชอบตรงที่มันทำตัวละครน่ารักสีสันมันก็สดใสดีนะฮะ มาถึงก็ให้ VIP รับของไป จัดบอสครับผมปั๊บเขาให้ จัดเขาให้นะ จัดเขาให้นะ เรียบร้อยได้ของมาแล้วนะ โคตรเยอะเลยของนะมีที่ไหนใส่ได้ก็มันก็จะใส่อัตโนมัติเลยเนาะ แนวตั้งนี่เพิ่งเคยเห็นนะ ไม่ใช่ไม่เคยเห็นหรอกมันคือ ผมภาพมันสวย แต่มันเป็นแนวตั้งไง รับ quest ไป มีของแล้วก็ใส่ไปนะผม เขาแนะนำอะไรอัพอะไรไปยัดให้หมดนะอันนี้ ไปตีบอสตัวนี้นะครับเขาแนะนำมา ABC แนะนำมาแล้วก็เข้ามาจัดนะครับผม มันน่าจะมี skill ที่ดีแบบตุ้มตามหน่อยนะมัน skill มันตีธรรมดาไปหน่อยวะ สายดาบนะเรา ไม่มีเสื้อใส่นะฮะ นี่ได้ชุดแล้วที่เห็นแวบๆนะฮะได้รองเท้านะฮะ ได้ชุดนี่ใส่ชุดแล้วแหวน อ่ะมีราศีขึ้นแล้วไป อ่ะอย่าบอกจัดเจอบอสนี้นะ นี่ฮะจัดเข้าไปนะทำที่มันบอก อันนี้น่าจะเป็นอัพ สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าวะ เนี่ยพูดติดตามเราหรือเปล่าเนี่ยนะผม น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราเนาะ เล่นจอแนวตั้งมันอึดอัดไง เหมือนมัน เหมือนเราไปอยู่ในห้องแคบๆนะผมนะ แต่ช่วงนี้ไม่มีเกมจริงๆฮะเอาเกมนี้มาแนะนำ ก็ใครชอบใครอยากเล่นใครอยากลองก็เดี๋ยวลิงก์โหลดทิ้งไว้ให้นะ มันเป็น APK ไม่ยากสบายๆอ้าวนี่ก็เลือกเอาจะเอา skill ไหนนะฮะ นี่อัพต่อ ต้องใช้ของ ก็รับของไปอัพไป อันนี้อะไร skill เนาะ เปิดได้ไหมวะนี่มันเปิดได้นี่หว่าเนี่ยมันเขียนให้เปิดอยู่แวบๆผมมองไม่เห็นขออภัยนะ พอเปิดได้แล้วก็มี skill 2แล้วก็ไปนะฮะใส่แหวน โจมตีต่อนะผมเนาะ วิ่งไปวิ่งไป มันไปเองนะผมกดเนี่ย auto ปุ๊บมันจะไปเองมันนะ ไปทำ quest ต่างๆที่เขาให้ไปอ่ะนะ ซื้อสมุด skill มานะ ให้อัพไหม ซองจดหมายแวบๆนะ รับของขวัญไปนะผม แจกชุดด้วยนะมีแจกชุด โอเคกล่องนี้แล้วไปอันนี้ก็แจกของนะผม โอเค อันนี้อะไร โอ้โห เพียบ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกันนะฮะเล่นบรรยากาศเกมให้ดูแล้วกันนะรายละเอียดก็ใครสนใจภาษาจีนก็ ไปเล่นกันเองนะครับผมเนาะ แปลกันให้มันเลยแนวตั้งซะด้วยนะฮะ อันนี้อะไร มีอะไรก็อัพไปครับผมนี่ จุดแดงๆใส่เข้าไปอัพไปให้หมดนี่ยัดเข้าไป แตก เทพเลยไหมตอนนี้ ต้องไปหาซื้อขวดน้ำยานี้อีกนะผม พอละนะ ไม่ได้เล่นจริงจังนะเอาบรรยากาศเกมให้ดู มี VP ด้วยนะ แต่ใครชอบนะเล่นเพลินๆไม่คิดอะไรก็แนวตั้งมือถือจอใหญ่ก็ Infinity อะไรนะ 10 นะ10 ใช่ไหม Infinity มาใหม่ ที่ขายใน Shopee ตัวนี้กำลังฮิตเลย แม่งเล่น Genshin Impact ได้แต่ต้องปรับภาพกลางนะผมเนาะ ไป เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้รอให้ราคามันตกก่อน วิ่ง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 ไปไปนะให้ทำอะไรวะ อ่ะ เข้าไปตีบอสนี่สัตว์เลี้ยงเรา ชิบหายดูไปเหมือนมาริโอเลยนะเนี่ย โชว์เขาให้นะ อ๋อไล่ตีพวกนี้เป็นเหมือน quest นะครับเป็นเหมือน quest ให้ทำนะ ตีเสร็จได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละนะฮะ ก็นำบรรยากาศคร่าวๆมาดู มาลองเล่นดู ช่วงนี้ไม่มีเกมนะเดี๋ยว มีข่าวแกนซาก้านะฮะเดี๋ยวจะลงให้ด้วยนะข่าวแกนซาก้าจะมาในเซิร์ฟ Japan ต้องต่อ VPN หรือเปล่านะฮะ ถ้ามา Japan นี่ถ้าต่อ VPN นี่ก็น่าจะ ไม่น่าเล่นอะรอเข้า global ดีกว่า global ไทยอะไรเงี้ยดีกว่าเยอะนะ อ้าวเฮ้ยมันให้ตีเท่าไหร่เนี่ย มันไม่บอกไว้ว่าให้ตีเท่าไหร่นะอ้าวตีจนกว่าเวลาจะหมดเนาะ แต่ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์มันลื่นมากเลยนะเนี่ย ว้ายแพ็คซื้อของฮะ ไอสายฟรีไอไม่ใช่สายเติมเงินนะฮะ บางคนก็ชอบนะแนวตั้งๆเนี่ยบางคนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบเนาะ ผมคนนึงแหละไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันยังไงไม่รู้มันจำกัดความกว้างนะฮะ แต่ก็เล่นได้นะถ้าเกมมันดีอ่ะ อันนี้ก็ รับของไป ก็เหมือนเกมเก็บเวลเพลินๆนะฮะเล่นตามเนื้อ quest มันบอกก็เล่นไปเรื่อยๆอัพของอัพของอัพวงอัพแหวนอะไรเงี้ยเนาะ ไม่คิดอะไรมากก็เล่นไปเรื่อยๆได้แก้ขัดไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็มีเกมแก้ขัดเยอะนะ เกมที่ผมรอเข้า stream ก็เดี๋ยวก็มานะฮะ ภูตถังซานไต้หวันอเวกอีว่านะหลายเกมอยู่นะผม โคโนโซบะอย่างเงี้ยนะ เล่นได้ยาวๆสบายๆนะ ก็สลับกัน บางทีก็2อย่างเกมโปเกมอนเนี่ยก็ stream โปเกมอนแล้วก็ซันนี่รีเบิร์ดด้วยนะเกมวันพีซอีกแบบหนึ่งวันพีซหัวโตนะผมเรียกอย่างนั้น stream ตอนบ่ายนะช่วงบ่าย2เกมพร้อมกัน ทำโปเกมอนเสร็จก็ stream ต่อเลยวันพีซหัวโตเนาะก็มาเริ่มสนุกได้ตอนบ่ายนะ ตอนทุ่มหนึ่งก็เป็นวันพีซนะ Unlimited นะ ก็เล่นยากหน่อยแต่ว่า กิวก็อยู่ดับ2แล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเกมด้วยนะยังไงก็จะนำเกมมาเรื่อยๆ เกมไหนก็มันก็ปรับปนกันเนาะดีบ้างไม่ดีบ้างข่าวสารเกมต่างๆนะผมก็ เอามาให้เรื่อยๆนะติดตามก็ได้เรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝาก นะกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ รับรองว่าจะมีข่าวสารเกมใหม่ๆพาเล่นเกมใหม่ๆเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่มีประมาณเกม2เกมที่แบบเกมมันดีจริงๆนะถึงเล่นเรื่อยๆชอบมีคนมาถามผมว่าพี่ครับเล่นยาวไหมอะไรเงี้ยมันตอบไม่ได้ครับถ้ามีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องเกมสนุกก็เล่นยาวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกมมันไม่มีอะไรเลยนะไม่อัปเดตเลยเหมือน Skylander เลยก็แย่นะ ก็ต้องหาเกมใหม่เล่นเรื่อยๆเรา เพราะคนไทยเบื่อง่ายนะ ก็พาเปิดหูเปิดตาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเกมไหนพาเล่นเรื่อยๆทดสอบไปเรื่อยๆนะฮะใครถูกใจเกมไหนก็โหลดมาเล่นเนาะ ใครขี้เกียจลบเกมเก่าทิ้งก็ดูผมเล่นไปก่อนนะประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยนะครับผมเนี่ยก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ก็เล่นเกมเพย์พอสมควรประมาณแล้วนะฮะก็เอาไปจัดกันต่อเองได้เลยเนาะ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปยังไงก็ขอเจริญรุ่งเรืองทุกท่านเลยนะคิดสิ่งใดขอสมปรารถนานะขอให้ครอบครัวของท่านปลอดภัยเจริญเจริญก้าวหน้าทุกท่านเลยนะฮะดูแลตัวเองด้วยโควิดนะฮะ ยังไงก็อย่าประมาทนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ